ตึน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  เอาละครับกลับสวัสดีอีกครั้งนะฮะในวันนี้มาอยู่กับเกม Pokemon TCG Pocket นะฮะแล้วก็วันนี้เป็นการอัดเสียงทับนั่นเองนะฮะเพราะว่า ไม่สามารถอัดเสียงได้นะเพราะว่าอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ข้างในห้องก็เลย ต้องถ่ายคลิปแล้วก็อัดเสียงเพราะว่าถ่ายคลิปที่ถ่ายไปก็คือเวลาบ่ายโมงตรงเป๊ะนะฮะ เวลาที่ Pokemon TCG อัปเดตพอดีนะฮะแล้วก็มีซองใหม่มาเพิ่มสองซองนั่นเองเป็นซองที่มาจาก อะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้ดูโปเกมอนในหลังจาก เอ็กซ์ วาย อะภาคก่อนภาคภาคหลังจาก เอ็กซ์ วาย อะ เอ็กซ์ วาย แซด อะนั่นแหละผมไม่ได้ดูเลยเอ่อเกาะเกาะอะไรสักอย่างเกาะอะไรนะแป๊บนึงนะขอนึกชื่อก่อนไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าเกาะอะไรลืมไปแล้วแต่มันคือภาค Sun and Moon นั่นแหละ แล้วนี้เราก็จะมาสุ่มซองใหม่กันนะฮะทั้งหมดยี่สิบซองยี่สิบซองยี่สิบกว่าซองอะไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้เหมือนกันแต่เขียนบนปกคลิปว่ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าซองมีศูนย์ศูนย์แล้วก็กาบาทไว้ ตอนแรกจะสุ่ม สองพัน แหละแต่ไม่มีตังค์นะไม่ได้เติมผมสายฟรีสายฟรีล้วนและสายฟรีล้วนที่เก็บบริการทรายมาอย่างมากมายเราจะมาสุ่มการ์ดนั่นเองแล้วเราก็ขอประเดิมด้วย ซองมูนก่อนแล้วกันเราตอนนี้ก็เหนื่อยมากเยี่ยมจริงๆก็มาพากย์เสียงพากย์เสียงอ่าโดยใช้หูฟังนะฮะ ไมค์จากหูฟังบลูทูธซึ่งไม่รู้มันดีหรือเปล่าอาจจะเสียงกระตุกไปบ้างก็ขออภัยซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีใครดูอยู่หรือเปล่าเยี่ยมจริงโอเคมาแรกเราก็เปิดไปก่อนเลยนะฮะหนึ่งซอง ประเดิมฮะประเดิมประเดิมว่าเราจะเกลือหรือว่าไม่เกลือนะฮะก็ขึ้นอยู่กับซองนี้นะฮะว่าจะเกลือหรือเปล่าแล้วก็หมุนก่อนฮะอันนี้ผมไม่ได้เปิดเองนะผมให้แฟนเปิดก็ แฟนก็ลีลานิดหน่อยนะหมุนไปเรื่อยเยี่ยมจริงๆขอโทษครับขอโทษผมขอโทษครับถ้า ดูคลิปนี้อยู่ก็ขอโทษด้วยครับแต่ผมไม่น่าได้ดูหรอกนะ ขอร้องแต่ถ้าดูก็ตายนะครับตายเรียบร้อยโอเคแล้วก็เปิดมาแล้วเป็นซองแรกแล้วก็โอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย คือผมก็ไม่รู้ว่าไม่ได้อ่านเทคไม่ได้อ่านอะไรทั้งสิ้นอ่ะแค่ซองใหม่มาแล้วเปิดแล้วก็ช่วงนี้มันสอบไงก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายก็ยังไม่ได้เล่นนะกะว่าสอบอะไรเสร็จก่อนเดือนนี้คือสอบทั้งเดือนนะเยี่ยมจริงโอเคเราเปิดมาแล้วดูท่าจะเกลือคลิปนี้จะเกลืออย่างแน่นอนเย่วู้ฮู้ดีใจมากเลยเจริญเหอะเยี่ยมจริงๆโอเคซองแรกผ่านไปนะฮะ เราได้อะไรมาบ้างเนี่ย โอเคเราได้มาห้าใบแรกนะฮะไม่ซ้ำกันใช่ถ้าซ้ำกันก็แปลกแล้วแหละเพราะว่าอะไรไม่เคยเปิดซองนี้เลยว่ามีการ์ดตั้งร้อยสามสิบร้อยห้าสิบห้าสิบห้าใบเลยเนี่ย เยี่ยมจริงเราจะเก็บครบไหมเนี่ย โอเค ไง <laughs> ทำไมไม่พักดีๆแล้วค่อยมาพากย์เสียงก็ไม่รู้กันนะโอเคต่อไปแล้วเปิดไปเลยยี่สิบซองโอเครับไปด้วยตอนนี้เป็นสิบเอ็ดซองแล้วนะฮะ ผมก็เก็บนาฬิกานาฬิกาทรายมาอย่างเรื่องราวนะฮะเก็บมาเพื่อเปิดอันนี้เลยเฉพาะตอนแรกนึกว่าจะเป็นโปเกมอน Gen สามกลายเป็นโปเกมอน Gen Sun and Moon ซะงั้นเยี่ยมจริงๆโอเค แล้วก็เหนื่อย โอเคเปิดเปิดไปซี่อันนี้สิบสองนี้แฟนผมก็เป็นเป็นคนเปิดเหมือนกันนะฮะมันก็เลยอาจจะ นั่นแหละฮะเรียบร้อยเยี่ยมจริงๆอย่าไปว่าเขาเลยเขาก็อยากจะลุ้นแหละนะแล้วเขาก็ หันไปมองทางนู้นหันไปมองทางนี้ก็เลยไม่ได้มีสมาธิกับการเปิดผมก็ไม่ได้เร่งคลิปวิดีโออะไรด้วยผมก็เอาเรียวๆอย่างเงี้ยแหละตามจริงมันนานกว่านี้ผมก็ตัดเหลือแค่นี้ละเยี่ยม อุ้ย อุ้ยเมื่อกี้ตัวตัวดีเลยในโปเกมอน โปเกมอน unit แต่ตัวนั้นเก่งมากเลยถือเป็น assassin โดยเฉพาะอุ้ยอันนี้โอ้อันนี้เป็น การ์ดที่มีแบบมีมันมี magic มันอะไรเขาเรียกว่านะ art แบบ pop art อะไรพุ่งมาแบบสวยๆฟิวเฝ้าเฝ้าอะนะ แล้วก็นี่อุ้ยโปเกมอนอุ้ยโปเกมอน มังกรอันใหม่อู้โอเคเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บๆสีสีมันแปลกๆนะหุย โอเคโอ้โหสีทองมงกุฎใบที่สองนะฮะใบแรกก็คือมิวทูนั่นเองเราได้มานะแล้วก็อู้ใบที่สองเป็นโอ้โหเป็นมูเลยเหรอโอ้โห มันชื่ออะไรนะอ่านชื่อไม่ทันผมไม่ได้ดูอะภาคเนี้ย โอ้เยี่ยมเยี่ยมสุดยอดโอ้โห โอ้โหหลายรอบเลย เยี่ยมเยี่ยมจริงเลยนะฮะ โอเคเราสบายใจละกล่องนี้เปิดสิบสองไม่ใช่สิบเอ็ดซองเปิดสิบเอ็ดซองแล้วได้การ์ดทองมาโอ้โห แค่นี้ก็คุ้มค่านะฮะรหัสฟรีผมไม่เคยเติมเลยเยี่ยมจริงๆว่าจะเก็บการ์ดให้ครบทุกหมดทั้งหมดนะฮะแต่ก็ดูทรงก็ไม่มีทางครบแน่นอนนะหมายถึงแบบการ์ดที่เอาใช้เอาไว้เล่นนะฮะเก็บ แต่มันจะมีพวกของในเวลพาร์ทที่ผมไม่ได้เติมอ่ะนั่นแหละมันก็เลย ไม่ไม่น่าได้ครบทั้งหมดแล้วก็เปิดไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะคลิปนี้มันก็จะแบบเหนื่อยๆหน่อยนะเพราะ เยี่ยมจริงๆเพิ่งเหนื่อยแล้วก็มาพากเสียงเพื่ออะไรกันเนี้ยอืมทำไมเราไม่พากตอนที่มันดีกว่านี้ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็พากตอนที่ถอดหูฟังด้วยหูฟังอันนี้ก็อาจจะรัวๆแล้วก็หลุดได้อู้เราได้เทรนเนอร์ มาเยอะเลยคือการเปิดครั้งนี้ไม่ได้เอาอะไรเลยโปเกมอนเดี๋ยวค่อยไปพวกโปเกมอนอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเปิดเอาทีหลังได้แต่ผมอยากได้พวก การ์ดเทรนเนอร์การ์ด item การ์ด support อะไรแบบนี้ให้คุยเยอะๆเลยโอเคอู้ การ์ดมังกรใบใหม่เยี่ยมจริงอู้ แล้วก็การ์ดทองโอ้การ์ดทองใบที่สองของไอดีโอ้โหเยี่ยมผมอยากเปิดได้ God Pack มากเลยไม่เคยเปิดได้ God Pack เลยสักรอบ โอเค อันนี้ก็ถือว่าคุ้มคุ้มแหละคุ้มมากด้วยไม่ได้เติมไม่ได้อะไรทั้งสิ้นโอ้โหการ์ดการ์ดไหลเรียงไหลเรียงเรามาเลยเยี่ยมจริงอุ้ยนัชชี่นัชชี่เอ็ก โอเคผมเสียงเสียงเนาะ นัชชี่อาโรล่าอ๋อเกาะอาโรล่าอืมนั่นแหละภาคนี้ผมไม่ได้ดู ส่วนนัชชี่นี่ก็อืมผมอยากได้นัชชี่ อี เอ็กซ์ นะของไอ้กล่องแรกอะ เอ หนึ่ง อะแต่ผมเปิดไม่ได้ทันทีได้แต่นัชชี่ปกติ โอเคแล้วก็ได้โอ้โห กระทองยังไม่เหี้ยเดี๋ยวพูดไปรู้เรื่องแล้วแย่ โอเคต่อไปเราก็จะมาเปิด ซองนี้นะฮะซองของเอ่อเรียกว่า sun แล้วกันนะเรียกพระอาทิตย์กับดวงจันทร์โอเคต่อมาก็จะมาเปิดซองของดวงจันทร์หน่อยนะฮะแล้วก็เปิดไปประเดิมไปก่อนแล้วฮะซองแรกนะฮะเพื่อเป็นเลือกใช้ว่าซองนี้จะได้ดีหรือเปล่าซองแรกก็ ก็ดีซองเมื่อกี้ดีมากได้การ์ดทอง ดูกันสิว่าซองนี้เราจะได้อะไรกันนะฮะ โอเคมาเลยอันนี้เป็นการ์ดที่ผมเปิดเองนะฮะเป็นซองที่ผมเปิดตอนแรกอย่างนี้ผมก็ลีลาอย่างนี้ <laughs> ไปว่าแฟนแต่อันนี้ก็ผมก็ลีลาเองเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ก็หาซองที่มันงอๆนะฮะตามคำทำนายแล้วก็เขียนหาแล้วก็เปิดเลย วิ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยการ์ดโอ้การ์ด การ์ดที่มีแอนิเมชันโอ้มันโอ้ โอเคใบสุดท้ายก็ได้อะไร โอ้ my god โอ้น้องน่ารักมากเลยโอ้ โอ้ โอ้ เปิดซองเดียวแล้วได้ ช็อกเลยอันนี้ช็อกอยู่ อะไรเนี่ย โอ้โห ภาพสวยฮะภาพสวยภาพสวยมาก อืมแต่ภาคนี้ภาคนี้ผมไม่ได้ดูดูดิตัวละครอ่ะตัวละครเยอะมากเลยอ่ะ คือภาคก่อนๆมันมีประมาณสามสี่คนอ่ะนั่นแหละภาคนี้มาโอ้โหเป็นสิบอ่ะเป็นทีมฟุตบอลเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้ไม่อยากจะเชื่อฉันได้การ์ดแล มีสามดาวโอ้ผมชอบการ์ดแบบนี้มากที่สุดเลยมากกว่าการ์ดพวกการ์ดสีทองอ่ะผมชอบการ์ดที่มี art อย่างเงี้ยมากกว่าการ์ดทองอีก โอ้ โอ้ไม่อยากจะเชื่อฉันดวงดี โอ้โห ว้าว โอเค ดวงดีสุดยอดในซองนี้มันมีอะไรเนี่ยโอ้มันมีอะไรอยู่ ดูดูดูหน่อยที่ว่ามีอะไร ไม่อยากจะเชื่อเลยโอ้โห อืมอันนี้มีก็มีการแบบพวก อะไรนะ diamond diamond ที่มันเปลี่ยนสีเป็นอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ อ๋อมีประมาณนี้นี่เองแล้วซอง Moon อ่ะอันนี้มีอะไรบ้างอ่ะลูน่าป่ะอ่านว่าลูน่าไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้อ่านไม่รู้แล้วก็โอ้มีอันนี้เป็นมีอ่าการ์ดของ มังกรแล้วก็ อ๋ออันนี้เป็น art ของอันนั้นที่เออผมบอกละมันก็คืออันนี้แหละ โอ้โหเราได้อันนั้นดีเราชอบเราได้อันนี้ดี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 ละดีกว่าอันนั้นอันนั้นการ์ดอันนั้นน่ารักกว่านะฮะการ์ดในซองของซันน่ารักกว่านะฮะโอเคแล้วก็มาเปิด การ์ดซองซันอีกรอบนะฮะแล้วก็เป็นไลออนชื่ออะไรไม่รู้ผมไม่ได้ดูก็เปิดไปเลยโอ้โห เมื่อกี้เปิดหนึ่งอันแล้วได้เลยเนี่ยเปิดสิบอันแล้วมันจะเป็นยังไงผมว่าเกลือเกลือแน่นอนเพราะมันดูดีไปกับหนึ่งอันละอืมที่เหลือเกลือเกลือแน่นอน อุ้ยอุ้ยมี art พิเศษ art พิเศษเป็นอะไรกันโอ้ ตัวมังคุดในนะฮะเออขอโทษนะฮะสำหรับแฟนๆโปเกมอน ผมผมผมไม่รู้ผมไม่รู้ โอเค เฮ้ยต่อไปอู้มีการ์ดมีการ์ดมีการ์ดที่แบบค่อนข้างแหละอ๋ออันนี้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้คือผมไม่รู้ว่าผมพูดไปเรื่อยผมไม่ผมไม่ได้อ่านเทคไม่ได้อะไรเลย อุ้ยเฮ้ย เมกันเมกันมาเฮ้ยตัวนี้มันเป็นแบบโปเกมอนที่ถูกสร้างมาเป็นแบบโลหะเป็น อุปกรณ์จักรกลปะในเรื่องนั้น ในภาค เอ็กซ์ วาย แซด แบบนั้นผมยังทันอยู่ยังดูอุ้ยนี่อะไรเนี่ยโอ้ อ่ะอ๋ออันนี้การ์ดที่เราได้ไปเมื่อก่อนหน้านี้นี่เอง เราก็ได้หนึ่งดาวโอ้โหเมื่อกี้อะไรแวบๆอ้าวไม่ใช่ไม่มีโอ้โหขาวขาวโพลนอะอย่างน้อยก็มี candy นะฮะเป็นลูกอมที่วิวัฒนาการร่างเป็นร่างสามได้อุ้ยอุ้ยอันนี้ร่างแรกอุ้ยอย่างน้อยเราได้ใช้แล้วโปเกมอนเทพหน้ากล่องอุ้ยเฮ้ย อู้เป็นแบบ diamond เป็นแบบเปลี่ยนสีได้ฮะดูสิก็เอามันเป็นอะไร อู้ มันชื่ออะไรนะเซนิกามิใช่ปะไม่ไม่รู้จำชื่อไม่ได้อุ้ยผมมี เอ็กซ์ อยู่ใบหนึ่งแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ หนึ่งใบแล้วผมจัด deck ได้แล้ว deck นี้ครบจบสมบูรณ์โอ้ยอะไรเฮ้ย เฮ้ยการมังกรเอ้ยการมังกรมี art สวยฮะเฮ้ยอู้ อุ้ยที่กัดแหละ art มันอู้มังกรผมเป็นคนที่เก็บสะสมการ์ดมังกรนะฮะ ผมชอบเล่น deck มังกรมากที่สุดเลยมันเป็น deck ที่ดูเล่นยากไงมันไม่แพ้ธาตุไม่แพ้ทางอะไรด้วยแล้วมันก็ ไม่รู้สิมันดูท้าทายในการเล่นดีอะบางตัวมันไม่ได้เก่งแต่ผมอยากเล่นให้มันเก่งอ่ะเออนั่นแหละ โอเคโอ้โห เป็นการเปิดที่โอเคอยู่นะครั้งนี้ เป็นการเปิดที่ไม่เสียตังค์นะฮะแต่ก็ มันมาทุกเดือนมันก็ไม่ได้ถูกป่ะมันมัน มันเย่ฮัลโหลแต่ มัน <laughs> มันมันอัปเดตตลอดเลยแล้วสายฟรีจะอยู่ยังไงอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยเกมทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะโอเคแล้วก็มาเปิดอีกหนึ่งอันนะฮะเป็นซองที่เท่าไหร่แล้วผมก็ไม่ได้นับแล้ว เป็นซองที่อันนั้นยี่สิบสองป่ะอันนี้อันนี้ซองที่ยี่สิบสามโอเคอันนี้ซองที่ยี่สิบสามโอเคแล้วว่าซองที่ยี่สิบสามเราจะได้อะไรกันนะฮะมันจะเป็นยังไงบ้างอุ้ยมี art art พิเศษไม่ใช่ art เขาเรียกว่าอะไร art เนี่ยเป็นร่างสามโอเคอุ้ยมังกรมังกรมังกรครบละโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปอ่านเทคเอานะฮะว่ามันทำอะไรได้แล้วก็ค่อยเล่นแต่ก็ตอนนี้ยังไม่เล่นนะฮะยังไม่เล่นยังไม่เล่น แล้วก็เห็นว่ามี เอ่อ อะไรนะไคโอก้าป่ะอืมนั่นแหละ ต้องเล่น battle ห้าสิบรอบแล้วถึงจะได้ไคโอก้าอืมเดี๋ยวเขาไปตามเล่นนะฮะแต่สอบฮะช่วงนี้สอบสอบก่อนสอบดีๆนี่เองสอบฮัลโหล โอเคอันนี้ก็มารับของนะฮะมารับของฟรีๆนะฮะอย่างเช่นพวกนาฬิกาทรายอะไรแบบเนี้ย เวลาซองใหม่มามันก็จะมีนาฬิกาทรายมาใหม่นะแล้วก็ไปเก็บมาแล้วก็เอามาเปิดได้มันก็เปิดได้ประมาณซองสองซองก็ประมาณสิบ สิบกว่าซองได้เลยนั่นแหละแต่มันก็อืมได้แค่สิบกว่าซองรวมกับของเก่าที่เก็บเรื่อยๆก็ได้ประมาณยี่สิบซองคือสายฟรีมันก็อยู่ยากจริงๆอะเนาะโอเคผมมีอะไรจะอวดนี่โอ้โหการ์ดทองการ์ดพิเศษ full art แบบโอ้โห เป็นไงอะโถ อะโถอิจฉาดิอะโถ ไม่อิจฉาหรอกไอ้คนอื่นได้ได้ดีกว่านี้เยอะเผลอๆได้แบบทองหลายใบอย่างเงี้ยทองสี่ใบห้าใบ อะโถเยี่ยมจริงๆโอเคแล้วก็มาเปิดกันนะฮะอันนี้อุ๊ยอันนี้การ์ดยับนะฮะการ์ดยับเปิดไปเลยอันนี้น่าจะเป็นซองที่ยี่สิบสี่ป่ะอุ๊ยมีโคราอู้แล้วก็มีตัวเก่าๆมาด้วยนะฮะแล้วก็เทรนเนอร์อืมเยี่ยมก็เปิดไปเรื่อยๆนะช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ เปิดไปจนกว่านาฬิกาทรายจะหมดนะฮะแล้วค่อยเริ่มเก็บนาฬิกาทรายเปิดใหม่ใน ซองถัดไป ซึ่งก็ไม่รู้มันจะมาอีกตอนไหน มาตลอดอืมอันนี้ก็ซองใหม่ฮะอุ้ยเปิดได้สองครั้งไปเปิด นี่ซองที่เท่าไหร่แล้วอืม นี่ยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่อันนี้ซองที่ยี่สิบสี่นะฮะใช่ปะยี่สิบสี่แล้วกันนะคิดว่ามันคือยี่สิบสี่แล้วกันอ๋อแล้วก็เกลือไปได้นะฮะเพราะการ์ดใบนี้ได้แล้วแล้วก็เราไม่น่าได้ใช้ปะปกติผมไม่ค่อยเล่น deck เกี่ยวกับพลังจิตสักเท่าไหร่ส่วนมากก็จะไปเล่น deck มังกร deck น้ำ deck ไฟพื้นฐานอะไรแบบนั้น deck หินแปลกๆอะไรแบบนั้นอะไรฮะผมไม่ได้เล่นซองพวกการ์ด meta อะไรเท่าไหร่แล้วก็อืมสมูนยี่สิบห้า ซองยี่สิบห้าอุ้ยยี่สิบห้าอุ้ยแล้วก็เปิดพอดีเป๊ะตามปกเลยปะไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะผมไม่ได้นับแล้วตอนนี้โอเคไปแล้วก็เหมือนว่าซองนี้ก็จะเกลือฮะแต่ก็มีการ์ดไปใหม่ไปสามใบนะฮะผมต้องการเก็บสะสมการ์ดให้หมดตอนนี้ก็ซองเก่าๆก็ทั้งหมดก็คือขาดไปทั้งหมดสองใบนั่นเองนะฮะ ก็มีเกเลเตน่า อี เอ็กซ์ แล้วก็ไอตัวแมวแมว อี เอ็กซ์ อ่ะนั่นแหละแค่นั้นแหละ อืมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแล้วก็มาอวดนะฮะ deck ซิสมังกรนะผมเก็บสะสมมังกรผมแค่ชอบมังกรเฉยๆเกเลเตน่ามังกรแล้วก็เก็บสะสมครบแล้วแล้วก็ร่างแรกขาดร่างแรกใช่ไหมก็ซื้อเลยดีครับผมโอเคยิ้มยอด โอเคตอนนี้ก็ deck มังกรผมก็ครบไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะขาดอีกใบหนึ่งเป็น art ปกติของไอ้ที่มันเป็น full art แบบ สวยๆนี้นะฮะโอ้โหสวยมากอืมเยี่ยมเยี่ยมจริงๆโอเคโอ้แล้วก็มีกิจกรรมเอ่อเลโกซ่านะฮะเดี๋ยวผมต้องไปเล่นในนอกรอบแล้วก็เล่นเก็บเขาซะแล้วนะฮะโอเคนะฮะถ้างั้นคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วฮะก็สวัสดีครับ